ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องขยายเพดานหนี้สหรัฐนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดมาในคลิปล่าๆก่อนๆหน้านี้นะครับว่า ในช่วงแบบสิบปีหลังมาเนี่ยรัฐบาลอเมริกามักจะชอบแบบเล่นตัว <laughs> นะครับทำท่าเหมือนจะไม่อยากขึ้นน่ะเออเพราะหนี้มันก็เป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมคือที่เขาต้องเอ่อขยายเพดานหนี้คืออเมริกาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยหนี้มาตลอดละเออโอ้โหเป็นร้อยปีแล้วมั้งเนื่องจากว่าเขามีการรัฐบาลเขาอะใช้จ่ายมากกว่าเงินที่เขาเก็บมาได้เงินเขาเก็บมาจากไหนก็เก็บมาจากภาษีประชาชนซึ่งมันมันตามไม่ทันหนี้ที่เขาสร้างมานะก็ไปฝากไว้กับชาวอเมริกันรุ่นถัดไปก็แล้วกันนะคือเขาใช้วิธีนี้มาตลอดแล้วก็เออเหมือนจะแบบพอจะขยายสักทีนึงเนี่ยมันก็จะต้องอิดออดนิดนึงอ่ะเออว่าฉันไม่ได้ใช้เงินมือเติบนะคือไอ้เพดานเนี่ยมันก็เพิ่งมีมาช่วงประมาณยุคหกสิบ เจ็ดสิบนั่นแหละครับเพื่อแบบ เนี่ยเพื่อให้ดูว่ารัฐบาลอเมริกาไม่ได้ใช้เงินมือเติบกันแล้วกันนะครับแต่เขาก็ขยายมาเรื่อยๆแปดสิบครั้งแล้วมั้งเนี่ยก็ครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะใช้ลูกไม้เดิมนะครับก็เนี่ยทำเป็นไม่อยากขึ้นนะมันถึงไม่ดีเลยนะคุยไปคุยมาแต่สุดท้ายแล้วก็อ่ะขยายแล้วกันไม่งั้นเศรษฐกิจอเมริกาล่มนะครับซึ่งถ้าเศรษฐกิจอเมริกาล่มโลกก็น่าจะสะเทือนด้วยนะครับอันนี้ก็ พอจะเดาได้แล้วว่าพอถึงเส้นตายนี้แล้วอ่ะเอาใกล้สุดก็คือหนึ่งมิถุนายนแล้วก็น่าจะผ่านนะครับดังนั้นก็เหลือเวลาให้เล่นเก็งกำไรคือมันเบรกเส้นแนวโน้มขาลงออกมาแล้วไงอ่ะก็น่าจะเข้าสู่ช่วง sideway นะครับก็ ผมคิดว่าน่าจะทำสามเหลี่ยมนะครับก็นี่ลงมาแล้วก็เด้งอีกสักรอบแล้วก็เนี่ยพอถึงหนึ่งมิถุนายนใช่ไหมเรามีเวลาหนึ่งสัปดาห์ก็หนึ่งสัปดาห์พอดีก็ปั้งลงมาเลยก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นใครที่คิดจะเล่นก็แบ่งเงินบางส่วนมาเล่นในกรอบนี้ได้นะครับก็หนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดห้านะครับก็เนี่ยเล่น sideway sideway ในกรอบนี้ไปนะครับ ด้านทองคำแท่งเก้าหกห้าบ้านเราเช้านี้ก็บวกมาโอ้ร้อยกว่าบาทเลยนะครับอันนี้ก็บวกแรงกว่า spot นะเพราะเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับก็ บรรดาต่างชาติก็ยังเทขายพันธบัตรเทขายหุ้นกันอยู่ไม่หยุดเลยนะครับก็เขาก็จับตารัฐบาลใหม่นะครับว่าจะมีนโยบายอย่างไรแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยดูแล้วไม่ว่าจะพรรคไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็มีแนวโน้มทำให้เงินบาทอ่อนค่าแน่ๆนะครับเพราะเงินมันจะอัดเข้ามาในระบบแล้วถ้า productivity มันตามไม่ทันนะซึ่งในระยะสั้นมันไม่ทันอยู่แล้วมันก็จะเกิดเงินเฟ้อในระยะสั้นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะดีกับทองคำแท่งในประเทศนะครับเพราะสปอตลงมาเท่าไหร่เราจะลงน้อยกว่าเขาครึ่งนึงหรือว่าไหนสปอตดีดแล้วบาทเรายังอ่อนอยู่เนี่ยมันก็โอ้โหพุ่งอย่างที่เห็นนี่แหละครับ <coughs> ส่วนขึ้นมาแล้วทำยังไงก็เนี่ยหาจังหวะขายครับก็อย่างที่ผมบอกว่าเราซอยเงินมาเนื่องจากราคามันจะ sideway อ่ะเราก็ต้องซอยเงินมาแล้วก็เนี่ยหา กรอบราคาของเรานะครับก็ส่วนตัวล่าสุดผมมองเนี่ย สามหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นสองพัน นะตอนแรกคิดว่าจะหลุดเอ้ยมันไม่หลุดเว้ย <laughs> นะครับเนี่ยก็อ่ะซื้อขายซื้อขายในกรอบนี้ไปนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวใช่ไหมตอนมันไหลลงมาอ่ะมันขึ้นมาผมก็ทยอยขายละนะครับก็เป็นอีกทางเลือกนะสำหรับคนที่ต้องการจะเก็บทองนะครับแทนที่จะเก็บทองไว้เฉยๆมันไม่ได้ดอกเบี้ยก็เอามาซื้อขายซื้อขายอย่างนี้นะครับมีไม่มีภาษีไม่มีค่าคอมใครสนใจทักมาสอบถามได้ที่ เอ อาร์ อาร์ ครับ